Can you feel that?
อ่า มาอีกแล้ว โอ้ มาถึง โตเลย ต้นไม้ ขวาน ขวาน ตัด อ๋อ ตัดไม้ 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 ให้สิ่งที่ต้องทำต่อไปคือ ตัดแล้วต้องปลูกใหม่ด้วยนะ ไม่งั้นไม้หมดเวิลด์แน่นอน นี่แล้ว แล้วก็ไม่ให้ด้วยนะต้น จะเก็บยังไงวะ โอ้ ออกมาเซ่ สัตว์ ไม่ให้อ่ะ อะไรวะ ถ้าไม่ให้นี่เขินไหมนะ โอเค สรุปว่ามันไม่ให้ เอ้ย สองอันด้วย โอ้โห ดีมากเลย โอเค ให้แค่สองอันก็คุ้ม เก็บ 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 เออ ทำอะไรดี สอง โอเค โอ้โห วางผิดอีก โอเค ได้มาแล้ว วางไม่ได้อีก วาง เฮ้ย แล้ว แล้วกูจะเข้าประตูยังไง โอ้ พลาดแล้วกู ฮ่าฮ่า อันนี้ออกไป สวัสดีแก เย่ ได้เวลานอนแล้ว เราต้องนอนตอนเย็น เพื่อไม่ให้ซอมบี้เกิด แล้วจะยุ่งอะดู โอ้โห บ้านยัง แต่งไม่เสร็จเลย บ้านยังสร้างไม่เสร็จก็ต้องทำใจไปครับ ใครโอ้เพลงนี่ก็โอ้ย โอ้โอ้โห เอาไว้นี่ หนึ่ง หมด โอ้ยเอ หมดไม่พอเลย เอา โอ้โห ต่อ นอน นอนไม่ได้ นอน นอน กูจะนอนนี่มันมืดแล้ว นอนนอนนอน โอเค ไอ้เหี้ยไม่มีทอส ผมขอทอสหน่อยละ เอามาฮ่าฮ่า นี่ด้วย โอ้ ไม่ ไม่ โอ้ สวัสดีครับ โอ้ โอ้ ได้เวลาตุ๋ยซอมบี้แล้วอ่า ฮัลโหล ฮัลโหล ทำไมล่ะ หาเรื่องเหรอหาเรื่องหาเรื่องไอ้เหี้ยชิบหาย เย้ This is Sparta อุ้ย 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 ผมเสียวจริงๆแน่ๆ บ๊ายบาย ขอมาแค่นี้แล้วกัน เดี๋ยวก่อนเขาไปทำท็อตเพิ่มก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวได้เจอกัน เฮีย เดี๋ยวได้เจอกันนะ ข้ากลับมาแล้วกับทอส ปัก เย่ ปักโอเค ต้องให้รู้ก่อนว่าข้างหน้าไม่มีอะไรจะได้ไม่ต้องกังวล ต่อการขุด นะ อืม อย่างน้อยก็ได้นะ เฮ้ย เมืองนี้ช่างไกลจริงๆ โอ้ เสียงนี้ มันช่างน่ากลัวเหลือเกิน เสียงมันช่างลึกซึ้ง โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย แลก โอ๊ย โทษโทษขอโทษละ โอ๊ยโอ๊ย ผมแลกอะผมแลก ไม่ไหวนะไม่ไหวนะอย่างนี้แหละ โอ้ย อือหือ โอเค น่าจะหายแล้ว โอเคหายแล้ว ขออภัยความแหลก เสียเวลาคลิปจริงๆเลยเนี่ย คุยคุยไป ผมขอแค่นี้ละไปละ See you วิ่งรัน รันเอาเดอะไมล์เย่ เรามาขุดกันตรงนี้ดีกว่า เฮ้ย อ้าว ชิบหาย ขอโทษ ไปเหยียบข้าวเขาอีกเดี๋ยวเขาไม่มีข้าวจะกิน เราช่างเร็วจริงๆ ขุดขุดขุด ขุด ขุด เออตรงนี้ก็มี ขุดไปขุดขุดไปอย่าหยุด ขุดเรื่อยๆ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 ดิโอ้ยกระตุกอีกแล้ว เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆฮะ เรื่อยๆ อ่านี่สายตาผมไม่ได้หรอก เจ้าทานน้อย มา ขุดยาให้เหลือ เย่ ขอคิดละ โอ้โหทานอย่างเยอะ มีสี่สิบห้าชิ้นแล้ว อืม ได้มีทานใช้แล้ว อ้าว ไม่ปิดประตูข้างตัวเอง โอ้ย โอ้โห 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 แค่เนี้ย โอ้ อ่า ฮ่าฮ่า ถ้าจะเยอะนะตอนเนี้ย โอ้ เอาไม้กูมา เอาไม้มา เย่ เฮ้ย แก มายืนอะไรนะบ้านอยู่เนี่ย ไป ไป อ้าว เนี่ยก็จะไล่ตายเลย สงสัยว่าซีด ไม่น่าจะเผาได้ เท่าที่รู้ จริงด้วย สปริง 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 โอเค ไปสองอันด้วยซาด โอเค สปริง เฮ้ย ตกใจแกะ อ่า โดขึ้น เย่พอดีเลย ทำอะไรดีวะ เก็บ ไม่ทำอะไรอยู่แล้ว เอา เอ็น พี ซี แฮ่ ยิงเกาะอกโชว์เท่ เอ็น พี ซี ยิงเกาะอกโชว์เท่ครับ ดีครับ ดี ดีครับ โอ้ยเหี้ย มีดันอีกแล้ว อืม มีของแล้วไงเนี่ย กำ ค้าง อ๋อไม่ค้าง อย่ามาเล่า อย่างอื่นไม่ได้เลยฮะ อะไรวะ แค่นี้ก็แลกไม่ได้โธ่ เอ็น พี ซี ท่านงกจริงๆเลย เอ็น พี ซี อ้าวโธ่ เอ็น พี ซี เอ้ย โอ๊ย โอ๊ย โอเค เฮ้โปรแกรมขึ้น <laughs> เอ็น พี ซี คุณจะว่าไหมถ้าผมยืมฟาร์มคุณสักแปลงหนึ่งอะนะขอเลยนะ ขอเลยดีกว่า อย่ามาโง่งาคุณรู้ผมผมรู้คุณ เอ็น พี ซี ใจดี นะฮะจะไปทำฟาร์มลืมทำลืมทำเคี้ยวปะโธ่รีบไปไหนก็ไม่รู้นี่ฤดูเก็บเกี่ยวฤดูเก็บเกี่ยวเย่ฤดูเก็บเกี่ยวฤดูเก็บเกี่ยวฮ่าฮ่าเย่ฤดูเก็บเกี่ยวอือหือฮ่าเสียงเพลงช่างน่าได้อรรถรสโคตรได้อรรถรสจริงๆเลยโอ้เสียงเกมกำลังมันเลยเสียงก็โอ้อะไรก็ไม่รู้เสียงสมมติอีกแล้วงงว่าอะไรไหมครับนี่กลางวันจะจะเร็วกว่ากลางคืนแป๊บเดียวกลางคืนแล้วก็อีกนานนานกว่าจะกลางวันอะไรวะฮัทโธเอ้ยกูจะนอนแล้วเร็วเย่เช้าตื่นมาทำงานต่อเอ้ยไม่ใช่เกี่ยวทำฟาร์มเป็นชาวนาอย่างเงี้ยฤดูเก็บเกี่ยวเก็บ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 แล้วก็ปลูกโรยข้าวเลยกูยังมีอีกสองสองแปลงนี่ไงโหนี่ข้าวโตเต็มที่ เย่ เย่เย่โพกโพกโพก ฤดูเก็บเกี่ยวฤดูเก็บเกี่ยว เย่ เย่อย่าตีโดน เอ็น พี ซี ขึ้นมาแล้วจะ กำ วิ่งผ่านหน้าอย่าโดนขึ้นมาอย่าร้องกันนะ เอ็น พี ซี หลายแปลงนะเนี่ย ฤดูเก็บเกี่ยวฤดูเก็บเกี่ยวฤดูเก็บเกี่ยว เหมือนกูเป็น นานายกหมู่บ้านเลยนะ มันกูเป็น เหมือนกูเป็นกำนันแล้วทำทุกทำเองทุกอย่าง เอ็น พี ซี ไม่ช่วยอะไร ชาวบ้านไม่ช่วยอะไรเลย นะ ทำทุกอย่าง เก็บข้าวอะไรโอ้ ดีที่กูไม่ ไม่ทำอะไร อย่าแม่งเรียกเก็บภาษีเลยสัส ฤดูเก็บเกี่ยว รวยเข้าแล้ว เย่รวยเข้า รวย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 ข้าวแล้ว รวยข้าว โอเค นะ มาพัส ทำอะไรต่อดีวะ เฮ้ยโอ้โหตกใจ เอ็น พี ซี อือหือหนังสือสิบสี่เล่มเอมเมอรัล โอเค part นี้ part สามจบแค่นี้สวัสดีครับ